เมื่อไม่นานนะคะ โดยมีเหตุการณ์ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยและกัมพูชาที่อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โดยมีการบุกรุกรวมตัวของชาวกัมพูชาบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วและบ้านหนองจาน จนเกิดการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ไทยค่ะ และจะมีไทม์ไลน์สถานการณ์ดังนี้นะคะ
วันที่ 16 กันยายน 2568 บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว เกิดเหตุชาวกัมพูชา 50-70 คน บุกรุกแนวชายแดน รื้อแนวลวดหนามของเจ้าหน้าที่และตะโกนด่าทอทหารไทย สาเหตุเกิดจากความเข้าใจผิด เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไทยกำลังติดตั้งเสาไฟฟ้าใกล้แนวรั้ว ทำให้ชาวบ้านกัมพูชาเข้าใจว่าเป็นการรุกล้ำพื้นที่ของตน ก่อนรวมตัวประท้วงและก่อเหตุวุ่นวาย วันที่ 17 กันยายน 2568 เกิดเหตุเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนไทยกับชาวกัมพูชา เจ้าหน้าที่ใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางควบคุมสถานการณ์ ทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บ 2 ราย ฝ่ายกัมพูชาเริ่มถอยออกจากพื้นที่ ต่อมา พลโทหญิงมาลี โสเจียตา แถลงว่า เจ้าหน้าที่ไทยใช้ความรุนแรงโจมตีประชาชนและกองกำลังกัมพูชา ทำให้ประชาชนและพระสงฆ์ 28 คนบาดเจ็บ พร้อมยืนยันว่า กองกำลังกัมพูชาไม่มีอาวุธและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง วันที่ 18 กันยายน 2568 พลตรีสุรวิทย์ แดงจันทร์ โฆษกกองทัพภาคที่ 1 แถลงว่า เหตุชาวกัมพูชาบุกรื้อลวดหนามและทำร้ายเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน แสดงให้เห็นความจริงใจของกัมพูชา และในพื้นที่จังหวัดสระแก้วมี 8 จุดที่ต่างฝ่ายอ้างสิทธิ์ แต่กัมพูชารุกล้ำบ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้วเกินขอบเขต จึงจำเป็นต้องแก้ไขไม่ให้ยืดเยื้อ วันที่ 19 กันยายน 2568 กองทัพภาคที่ 1 แถลงว่า การปฏิบัติของฝ่ายไทยในแนวชายแดน เป็นไปภายในอธิปไตยของประเทศ ตามกฎหมายไทยและหลักสากล พร้อมยืนยันว่ามาตรการต่างๆ รวมถึงแนวป้องกัน มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาความมั่นคงและคุ้มครองประชาชนในพื้นที่
วันที่ 20 กันยา 2568 มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ความมั่นคงได้เคลื่อนย้ายรถจีโน่หรือรถฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าพื้นที่อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วค่ะ เพื่อสแตนด์บายเตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดสถานการณ์ผิดปกติบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ วันที่ 21 กันยา 2568 มวลชนกัมพูชารวมตัวอยู่บริเวณเพิงพักใกล้เขต 46 บ้านหนองจาน มีรายงานระบุว่าวันดังกล่าวทางกัมพูชาได้มีงานประเพณีแซนโหนตา จากนั้นจึงได้มีการเกณฑ์ชาวบ้านและเด็กจากจังหวัดใกล้เคียงเข้าพื้นที่ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมในพื้นที่แนวชายแดนค่ะ วันที่ 22 กันยายน 2568 สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาคลายความตึงเครียด ไม่มีมวลชนชาวกัมพูชาประชิดแนวรั้วหนาม มีเพียงชาวบ้าน 30-40 คน และทหาร 2-3 นาย เดินวนเวียนบริเวณเพิงพัก ฝ่ายกัมพูชาเสริมกำลัง ตชด.กว่า 100 นาย ขณะที่กองกำลังบูรพาและเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอโคกสูงดูแลความสงบตลอดแนวชายแดน 24 ชั่วโมงค่ะ
โดยสรุปนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 22 กันยายน 2568 ชาวกัมพูชาประมาณ 50-200 คน ได้บุกรุกแนวชายแดน บ้านหนองหญ้าแก้ว และบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ได้รื้อรั้ว ได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทย เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมฝูงชนโดยใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางควบคุมสถานการณ์ ทำให้เจ้าหน้าที่ไทยได้รับบาดเจ็บสองราย ส่วนฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าถูกโจมตี ทำให้ประชาชนและพระสงฆ์ 28 คนได้รับบาดเจ็บ กองทัพไทยได้ยืนยันว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้อธิปไตยของประเทศ เพื่อรักษาความมั่นคงและคุ้มครองประชาชน ปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลายความตึงเครียด และมีชาวกัมพูชาและทหารไทยบางส่วนอยู่เพิงพัก ฝ่ายไทยได้ดูแลความสงบตลอดแนวชายแดนค่ะ